ประเด็นที่ว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์นั้นน่ะตัดทิ้งไปได้เลยครับ บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นในแต่ละปี นับเป็นพันๆลูก ผุดขึ้น จากแม่น้ำโขง นับร้อยจุดตลอดความยาวของแม่น้ำโขงช่วงจังหวัดหนองคายซึ่งมีความยาวกว่าสามร้อยกิโลเมตร ถ้ามนุษย์เป็นคนทำบั้งไฟพญานาคก็ต้องรู้ต้องเห็นกันทั่วแล้วครับ ปิดบังกันไว้ยังไงก็บังไม่มิดแล้วครับ ส่วนประเด็นที่ว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากปรากฏการณ์ของธรรมชาติ โดยเจ้าของทฤษฎีพยายามอธิบายว่า บั้งไฟพญานาค เกิดขึ้นจาก การหมักบ่มของอินทรีย์สารใต้แม่น้ำโขงหมักบ่มจนกระทั่งกลายเป็นก๊าซมีเทนผุดขึ้นมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเหนือน้ำ จึงทำให้เกิดลูกไฟซึ่งเรียกว่าบั้งไฟพญานาคขึ้น ทฤษฎีนี้มีผู้แย้งว่า ก๊าซมีเทน เมื่อลุกเป็นไฟจะเกิดเสียงดัง แต่บั้งไฟพญานาค ไม่มีเสียงดัง จึงเป็นไปไม่ได้ที่บั้งไฟพญานาคจะเกิดขึ้นจากก๊าซมีเทนซึ่งขณะนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาวิจัยว่า บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นจากสารอะไรกันแน่ แม่น้ำโขงซึ่งมีความยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตร ทำไมบั้งไฟพญานาคจึงจำเพาะเจาะจงมาเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายแห่งเดียวเท่านั้น จังหวัดเชียงรายเลยนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานี ทำไมบั้งไฟพญานาคไม่เกิด ทั้งทั้งที่จังหวัดเหล่านี้ก็ตั้งอยู่บนแม่น้ำโขงสายเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำไมบั้งไฟพญานาคจำเพาะเจาะจงจะต้องเกิดขึ้นในคืนวันออกพรรษาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีละหนเท่านั้น วันอื่นๆทำไมไม่ขึ้น คำถามยอดฮิตที่ผมมักจะถูกถามเป็นประจำ เมื่อสื่อมวลชนสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องบั้งไฟพญานาค คำถามนั้นก็คือ คุณเชื่อว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ คำถามนี้ผมขอตอบว่า ผมไม่เคยเห็นพญานาคตัวจริงหรอกครับ และคนอย่างผมก็ไม่มีโอกาสได้เห็นพญานาคด้วย คนที่จะเห็นพญานาคได้ จะต้องเป็นถึงขั้นพระอริยสงฆ์ ดังเช่นที่หลวงตามหาบัวได้เขียนบันทึก ไว้ในหนังสือประวัติหลวงปู่มั่นว่า หลวงปู่มั่นเคยเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่มั่นเคยพบกับพญานาคและเคยเทศนาโปรดพญานาคมาหลายครั้งหลายหน เรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อหรอกครับ และนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีโอกาสจะได้เห็นพญานาคเพราะ นักวิทยาศาสตร์กับพญานาคอยู่กันคนละภพ เมื่อพระอริยเจ้าท่านเปล่งสัจจวาจาว่าพญานาคมีอยู่จริง ในความคิดเห็นอีกทางหนึ่งต่อบั้งไฟพญานาคของผู้คนลุ่มแม่น้ำโขงไทยลาวแถบนี้ ต่างเชื่อมั่นศรัทธาอย่างสนิทแนบแน่นว่า บั้งไฟพญานาคเป็นดวงไฟที่บรรดาพญานาคที่สถิตอยู่ใต้แม่น้ำโขงจุดขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษา แม่น้ำโขงช่วงอำเภอโพนพิสัยถึงแก่งอาหงอำเภอบึงกาฬ ชาวหนองคายเชื่อว่าเป็นภพหรือเมืองหลวงของพญานาค วัดอาหงศิลาวาสหรือแก่งอาหงคือจุดชมบั้งไฟพญานาคตรงบริเวณที่เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดของสายน้ำโขงที่เลื้อยไหลด้วยความยาว สี่พันเก้าสิบสองจุดแปด กิโลเมตร ตรงสะดือแม่น้ำโขงเคยมีคนสมัยก่อนวัดความลึกไว้ได้ เก้าสิบเก้า วา โดยใช้เชือกผูกติดกับก้อนหินหย่อนลงไปใต้น้ำกลางแก่งอาหงในหน้าแล้ง ชาวบ้านได้เล่าถึงความมหัศจรรย์ของแก่งอาหงแห่งนี้ว่า ตรงที่ลึกที่สุดจะเป็นถ้ำขนาดใหญ่มีปล่องปากถ้ำเป็นอุโมงค์ยาวทะลุไปถึงถ้ำอีกแห่งหนึ่งบนภูงูฝั่งประเทศลาว โดยชาวบ้านได้ลองเอาลูกมะพร้าวหย่อนลงไปในรูถ้ำบนภูงูปรากฏว่ามะพร้าวลูกนั้นมาโผล่ขึ้นที่กลางแก่งตรงสะดือแม่น้ำโขงแห่งนี้ชาวบ้านเชื่อว่า อาณาบริเวณสะดือแม่น้ำโขงคือเมืองบาดาลอันเป็นเมืองหลวงของเหล่าพญานาค เคยมีผู้เฒ่าทางฝั่งลาวดำน้ำมุดเข้าไปไหว้พระทองคำในถ้ำใต้น้ำ แล้วชาวบ้านได้นำเรื่องราวของผู้เฒ่าโบราณนั้นมาบอกเล่าให้เราฟังว่า
เราบอกว่ามี พญานาคสองตัวรักษาอยู่ปากถ้ำหัน ถ้าไผคิดคด ที่ไปเอาสิ่งเอาของหัน มีอันเป็นไป ต้องตาย
สะดือแม่น้ำโขงบริเวณแก่งอาหงเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ได้มีลูกไฟประหลาดขนาดใหญ่ใหญ่มากเกิดขึ้นลูกหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าแก้วเสด็จ มีสีเขียวใสสุกสว่าง แตกต่างจากบั้งไฟพญานาคที่ปรากฏเห็นในที่อื่นๆ
มีแก้วเสด็จ จากกันก้อนธาตุ พูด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 เป็นแสงไปเลยหุ่งไปเลยเบิดเลยทั่วบริเวณนี้ไปฮอด
วันดีคืนดี ชาวบ้านที่ผ่านไปมาระหว่างเส้นทางแก่งอาหง จะพบกับสิ่งประหลาดกลางสายน้ำโขง ลักษณะเหมือนงูขนาดใหญ่ว่ายน้ำข้ามฝั่งไปมาประจำ
ตัวเงือกบักใหญ่ๆ กดหลังขึ้นให้เห็นนี่ เป็นคล้ายกับ ตัวงูนี่แหละงูบักใหญ่ๆนี่ครับหากว่าให้เห็นหัวพญานาคโกงหางขึ้นมาสั่น โอ้เฮาลำตาลหมดแหละเฮาต้นยางหมดละขึ้นมา
แก่งอาหง คือแอ่งน้ำลึกมีเวินน้ำวนขนาดกว้างใหญ่ เมื่อมีคนตายในแม่น้ำโขงเหนือแก่งอาหงไม่ว่าจะตายที่ไหนศพเหล่านั้นก็จะมาโผล่ขึ้นลอยวนอยู่ณแก่งอาหงแห่งนี้ และในคืนวันพระ จะมีเหล่าวิญญาณต่างๆมาร่วมชุมนุมกันทำพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เป็นประจำทำให้ได้ยินเสียงที่ชวนให้ขนลุกขนพองเป็นอย่างยิ่ง